วันนี้ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลไปวางดอกไม้แสดงความอาลัยเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่ถูกทหารเขมรโจมตีด้วยจรวด BM21 เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 8 คนซึ่งรวมทั้งเด็กหญิงวัยเพียง 8 ขวบสร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยสสจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับประชาชนสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศวางดอกไม้และยืนไว้อาลัยในนามของรัฐบาลแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตและให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสียอย่างใกล้ชิด หลังจากเมื่อวานนี้ผู้แทนจากนานาชาติได้ลงพื้นที่รับทราบข้อเท็จจริงและไปดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีไม่เลือกที่ของทหารเขมรนอกจากนี้ในโลกออนไลน์ยังเต็มไปด้วยข้อความไว้อาลัยจากคนไทยทั่วประเทศและส่งกำลังใจไปยังครอบครัวผู้สูญเสีย ซึ่งการร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความโศกเศร้าแต่เป็นการประกาศชัดว่าประเทศไทยจะไม่ยอมจำนนต่อความรุนแรงและจะยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรี ขณะที่นางศรีรัตนาฝอยทองชาวอำเภอกันทรลักษ์บอกว่าขอไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตทุกคนโดยเฉพาะพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบและทหารหาญที่สละชีวิตปกป้องประเทศชาติซึ่งการสูญเสียนับเป็นความโหดร้ายที่ยากจะทำใจได้ขอให้ทุกดวงวิญญาณสู่สุคติ
รู้สึกสลดหดหู่บอกว่าความรู้สึกบ่ถืออะค่ะ เสียใจกับ ลูกๆหลานๆเนาะเขากำลังสิมาโรงเรียนกำลังสิกลับบ้านยังสินะคะ หรือคนประชาชนทั้งหลายที่เขาอยู่แถวเนี่ย มีความรู้สึกสลดหดหู่ว่าเป็นอันทำงานทำการ เสียใจกับเขาเสียดายคนบ่ฮู้เรื่องหัวเล่าอย่างก็จะต้องมาเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ หอดมือนี้ก็ยังทำใจบ่ได้เลยอะค่ะ
ทั้งนี้รัฐบาลและประชาชนจะเดินหน้าเคียงข้างกันฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบความสูญเสียจะไม่ถูกลืมแต่จะเป็นแรงผลักดันให้ร่วมกันรักษาความสงบสร้างสันติภาพและยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง